แล้วก็คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจ Gen Z จริงๆนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทั้งสองคนนะครับได้มีการออกเพลงใหม่ล่าสุดสำหรับคุณจ๊ะนงผณีแล้วก็คุณมิกเฉลิมศรีนะครับแล้วคุณอ้อนชื่อเพลงสะกิดใจเหลือเกินเพลงชื่อว่าถ้าพี่ไม่ชัวร์หนูอยากโดนเลอันนี้วงเล็บ
ค่ะ ค่ะ เออแปลว่าอะไรนะ
นะครับ ไม่รู้เหมือนกันต้องไปฟังกันในเพลงนะฮะทางคุณจ๊ะก็เผยนะครับว่าการเปิดตัวเพลงใหม่นี้เนี่ยถือว่าเป็นเพลงที่เจ้าตัวเนี่ยอยากทำมานานแล้วนะแล้วก็เป็นเพลงที่เป็นงานของลูกค้าแล้วคุณจ๊ะเนี่ยยังมีการเล่าด้วยว่าลูกค้าเนี่ยแต่งเพลงเร็วมากก็เลยถือเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะผลิตผลงานให้ทุกคนเนี่ยได้มาชมกันแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ร่วมงานกับทางคุณมิกแล้วก็ทางคลินิกด้วยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆทางคุณมิกเองก็บอกว่ารู้สึก
ค่ะ อืม
happy มากเลยนะฮะที่ได้ร่วมงานกับทางคุณจ๊ะเอง
ค่ะ
happy ขนาดไหนลองฟังจากปากทั้งสองคนนิดหนึ่งครับ
เราตอนแรกเขาบอกว่าทำไงก็ได้ให้มัน mass แล้ว เราอะเคยคุยกันแล้วก่อนที่จะมีงานเนี้ยเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะว่างแต่งเพลงให้เราสักทีคุณอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกอุ้ยไหนๆมีโอกาส แล้วบอกตรงๆว่าได้ตังค์ด้วย
เออ
แล้วก็อยากทำตรงนี้ให้เขาเต็มที่
นี่ ตอนขอขอพูดนิดนึงนะคะ ตอนไม่มีลูกค้าเนี่ยเขาคิดนานเหมือนกันนะคะ พอมีลูกค้าปุ๊บแป๊บเดียวเขาโพสเพลงเข้ามาได้เลย
เขาก็เป่าหนักจริงค่ะ เงินมันเงินมันหอมอะเนาะพี่เนาะความสัมพันธ์ก็ดี แต่เงินมันเลิศ
จริงๆเราตั้งแต่เราฟังเพลงเลยตอนไกด์มานะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าเพลงคำมันติดหูมากนะคะ จริงๆเป็นเพลงลูกค้าที่ที่ฟังแล้วเหมือนเป็นเพลงของเราจริงๆนะคะ เพราะว่าคำติดหูมากมันเป็นถ้าพี่ไม่ชัวร์หนูขอตัวกลับไปหาผัวก่อนอย่างเงี้ยมันร้องกันแบบง่ายๆเลยเป็นแบบผู้หญิงแรงๆอย่างเราแบบแซวๆ
จะมีนักร้องกี่คนที่ร้องเพลงคำว่าผัวได้โดยที่มันเลิศขนาดนี้
ฟังฟังอ่ะพอพูดคำว่าผัวปุ๊บพอจ๊ะร้องไปทุกคนดูละมุนหู ถ้าเป็นคนอื่นร้องมันจะดูหยาบ อ่าแต่